เช้าวันต่อมา กานต์พิชชาแวะไปเขียนใบลาออกที่บริษัท แม้ทุกคนจะตกใจกับการด่วนตัดสินใจของเธอ แต่ในเมื่อเธอยืนยันอย่างนั้น ทุกคนก็จำต้องเคารพการตัดสินใจในครั้งนี้ กานต์พิชชากลับมาที่คอนโดอีกครั้ง หลังจากที่จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เธอโทรหามารดา และเล่าให้ฟังคร่าวๆ ว่าตนลาออกจากงานแล้ว และจะกลับไปอยู่ที่บ้าน โดยไม่ลืมขออนุญาตให้พิมนาราย้ายไปอยู่ด้วย ซึ่งผู้เป็นแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร กานต์พิชชาและพิมนาราช่วยกันยกข้าวของเครื่องใช้ทั้งหมดขึ้นรถในช่วงเที่ยงๆ ด้านการติมาที่มีเรียนจึงไม่ทันได้อยู่ช่วยพี่สาว แต่เจ้าตัวรับปากว่าหากเลิกเรียนแล้ว ตนจะรีบกลับบ้านเพื่อไปช่วยจัดของต่อในตอนเย็น แต่นั่นก็ไม่ได้ลำบากมากนัก เมื่อเธอทั้งสองคนได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนชายคนสนิทของพิมนารา ที่อาสามาช่วยขนของอย่างขันแข็ง ไม่คิดเลยนะ ว่าพิมจะย้ายออกอย่างกระทันหันแบบนี้ แซมบ่นเบาๆ เมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อย ก็เราเดินซวยที่ต้องมาเจอเรื่องพวกนั้นก่อนนะสิ แต่ก็ดีแล้วล่ะ อย่างน้อยทุกอย่างก็จบสักที แม่เรายังเข้มแข็งและเลี้ยงเราคนเดียวได้นี่ ตอนนี้คงถึงเวลาที่เราต้องเข้มแข็งบ้างแล้วล่ะ ขอบคุณแซมด้วยนะที่คอยช่วยเหลือเราตลอดเลย ไม่เป็นไรหรอก พิมพ์ก็เหมือนเป็นญาติเราคนนึง มีอะไรให้ช่วยก็บอกได้ตลอดนั่นแหละ แล้วนี่จะย้ายไปอยู่บ้านคุณการแบบถาวรเลยเหรอ ก็คงอย่างนั้น ถ้าเจ้าของบ้านไม่ไล่เราก่อนนะนะ พิมนาราพูดปนหัวเราะ เธอหันมองหน้าการพิชชาที่เอื้อมมือมาตีแขนเธอเบาๆอย่างนึกเอ็นดู ใครจะไปไล่ล่ะคะ จะดูแลอย่างดีเลยล่ะ ขอบคุณคุณแซมด้วยนะคะที่มาช่วยพวกเราขนของ การพิชชารับมุกพิมนารา และไม่ลืมหันไปขอบคุณชายหนุ่ม ไม่เป็นไรครับ ผมเป็นเพื่อนพิมพ์ ส่วนคุณก็เป็นคนรักของพิมพ์ นั่นก็เท่ากับเป็นเพื่อนผมอีกคนนึง ขอบคุณมากนะคะ ยังไงเราสองคนคงต้องขอตัวก่อน เพราะต้องเดินทางอีกไกล การพิชชาพูด พลางโค้งให้ชายหนุ่มเล็กน้อย เพื่อเป็นการขอบคุณในมิตรไมตรีที่อีกฝ่ายหยิบยื่นให้ นั่นสิ ไว้เราจะติดต่อมาบ่อยๆนะแซม ขอบคุณมากนะ ดูแลตัวเองด้วยนะพิมพ์ คุณการด้วยนะครับ โชคดีนะ พิมนารากล่าวลาเพื่อนสนิทอีกครั้ง ก่อนจะแยกย้ายกันขึ้นรถ แต่ด้วยความที่เธอทั้งคู่มีรถคนละคัน ทำให้ต้องขับตามกันไป ผ่านไปสักพักใหญ่ๆ พวกเธอก็เดินทางมาถึง พิมพ์ต้องขอรบกวนคุณป้าด้วยนะคะ ไว้พิมพ์ตั้งตัวได้เมื่อไหร่ พิมพ์จะรีบหาทางขยับขยายให้เร็วที่สุดเลยค่ะ พิมนาราเอ่ยกับหญิงสูงวัยอย่างเป็นทางการอีกครั้ง เมื่อจัดการขนของเข้าบ้านเรียบร้อยแล้ว แม้การพิชชาจะเป็นคนเอ่ยปากชวนเอง แต่เธอยังคงรู้สึกเกรงใจอยู่มาก ไม่ต้องเรียกป้าหรอกลูก เรียกแม่ก็ได้ มาอยู่ด้วยกันที่นี่แหละ บ้านเราอาจจะคับแคบไปสักหน่อย แต่แม่ว่ามันก็อบอุ่นดี ใช่ไหมการ ใช่ค่ะ การเองก็คิดไว้นานแล้วว่าวันหนึ่งการจะย้ายกลับมาหางานทำแถวบ้าน หรือไม่ก็หาธุรกิจอะไรทำสักอย่าง จะได้อยู่ดูแลแม่ด้วย ยิ่งตอนนี้การหลอกล่อพิมพ์มาเป็นหุ้นส่วนได้แล้ว ก็ยิ่งสบายใหญ่เลยค่ะ อ้าว แล้วหนูพิมพ์รู้ตัวหรือยังลูกว่าถูกหลอกมาเป็นหุ้นส่วน กาญจนาแกล้งถามปนหัวเราะ เพิ่งรู้ตอนนี้แหละค่ะ พิมพ์เปลี่ยนใจได้ไหมคะ ไม่ทันแล้วค่ะพิมพ์ เราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะคะ พิมนาราแกล้งเบะปากเหมือนกับเด็กๆ การพิชาจึงหัวเราะร่า กาญจนาเองที่มองภาพเหตุการณ์นั้น ก็อดที่จะยิ้มให้กับความน่ารักของเด็กๆไม่ได้ หล่อนเองก็ดีใจอยู่ไม่น้อย ที่รู้ว่าลูกสาวทั้งสองคนจะย้ายกลับมาอยู่ที่บ้าน หล่อนจะได้มีเวลาอยู่ใกล้ชิดลูกๆบ้าง ยิ่งได้พิมนารามาอยู่ด้วยอีกคน ก็ยิ่งอบอุ่นเข้าไปใหญ่ เอ่อ คุณแม่คะ พิมมีอีกเรื่องที่อยากเรียนให้คุณแม่ทราบค่ะ พิมนาราเปลี่ยนเป็นจริงจัง เมื่อเห็นว่าเป็นโอกาสดีที่เธอจะได้พูดในสิ่งที่ตั้งใจไว้ แม้จะไม่ทันได้ปรึกษาการพิชาก่อน แต่เธอคิดว่ามาถึงขั้นนี้แล้ว เธอก็ควรทำอะไรให้มันถูกต้อง อะไรเหรอลูก พิมคิดว่าคุณแม่คงดูออกว่าพิมคิดกับลูกสาวคุณแม่แบบไหน ถ้าคุณแม่ไม่รังเกียจคนธรรมดาอย่างพิม พิมอยากขออนุญาตคบกับการค่ะ พิมสัญญาว่าพิมจะรักและดูแลการให้ดีที่สุด คุณแม่อนุญาตให้เราสองคนคบกันด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่พิมนาราที่รอฟังคำตอบ แต่การพิชาเองก็รอฟังอย่างใจจดใจจ่อเช่นกัน เธอลอบมองหน้าของคนที่เอ่ยปากขออนุญาต และกุมมือของหล่อนไว้แน่น กาญจนาที่มองเห็นกิริยาของเด็กทั้งสอง ก็พอจะเข้าใจดีว่าอะไรเป็นอะไร หล่อนคิดอยู่นาน ก่อนที่จะให้คำตอบในที่สุด ชีวิตคู่น่ะ มันไม่มีใครตัดสินได้หรอกว่าคู่ควรไหม หรือเหมาะสมไหม แม่เองก็เคยผิดพลาด และล้มเหลวกับชีวิตคู่มาแล้ว แม่รู้ดีว่าสุดท้ายสิ่งที่จะพาชีวิตคู่ให้ตลอดรอดฝั่ง ก็คือความรักและความเข้าใจ ถ้าลูกสองคนรักกันก็จงเข้าใจกันให้มากๆ มีอะไรก็พูดคุยปรึกษากัน ชีวิตมันไม่ง่ายนักหรอกนะ หลังจากนี้จะทำอะไรก็จำไว้ว่าเราไม่ได้ตัวคนเดียวแล้ว นึกถึงความรู้สึกของกันและกันให้มากๆ ช่วยแม่ดูแลการด้วยนะพิมพ์ กาญจนากล่าวจากใจจริง ช่วงชีวิตที่ผ่านมาก็ใช่ว่าหล่อนจะตัดสินใจถูกต้องไปเสียหมด บทเรียนที่เคยได้รับก็สอนให้หล่อนได้รู้แล้วว่าชีวิตมันไม่ได้ง่ายดายดังละครหรือนิยาย แม้แต่หล่อนเองก็ยังเคยเลือกพลาดมาแล้ว ดังนั้นกับการพิชชา หล่อนก็อยากให้ลูกสาวได้เรียนรู้และตัดสินใจด้วยตัวเอง เวลาเท่านั้นที่จะช่วยคัดกรองให้เราว่าใครดีหรือไม่ดี ขอบคุณนะคะคุณแม่ พิมพ์สัญญาว่าจะดูแลการให้ดีกว่าชีวิตของพิมพ์เองอีกค่ะ การเองก็จะดูแลพิมพ์เหมือนกัน พวกเราจะรักและเป็นครอบครัวของคุณ พิมพ์ไม่ได้ตัวคนเดียวแล้ว คุณแม่เป็นพยานด้วยนะคะ หวานเกินไปก็เกรงใจแม่บ้างนะลูก ขึ้นไปพักผ่อนกันเถอะ เหนื่อยกันมามากแล้ว กาญจนาหัวเราะ พาให้สองสาวอดที่จะเขินไม่ได้ ก่อนจะขอตัวขึ้นไปพักผ่อนด้านบน จากการกดดันของพัชรพลที่ยื่นคำขาดกับบริษัทรับดูแลความปลอดภัย ว่าหากไม่สามารถหาตัวเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่รับผิดชอบในคืนวันเกิดเรื่องได้ ตนจะยกเลิกสัญญาจ้างและย้ายไปใช้บริการของบริษัทอื่นแทน ทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถนิ่งเฉยอยู่ได้ จึงรีบตรวจสอบจนพบตัวเจ้าหน้าที่รอปอภอที่ทำหน้าที่ในคืนวันเกิดเหตุ ซึ่งเขารับสารภาพว่าตนเห็นเหตุการณ์และได้รับเงินปิดปากจากอำพล นอกจากนี้ พัชรพลยังส่งคนไปตามหาตัวชายต่างด้าวทั้งสามคนจนพบ และพวกเขาได้ให้การตรงกันว่าได้รับการว่าจ้างจากอำพลเช่นกัน ที่เหลือก็แค่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อรวบรวมหลักฐานและดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดต่อไป รวมถึงสาวไปยังต้นตอของคนบงการที่แท้จริงด้วย พัชรินที่เพิ่งทราบข้อมูลความคืบหน้าจากพัชรพล ก็พอจะเบาใจไปได้เปลาะหนึ่งที่ทุกอย่างเริ่มคลี่คลาย ต่อให้ยังไม่สามารถหาตัวคนผิดที่แท้จริงได้ในตอนนี้ แต่เธอมั่นใจเหลือเกินว่าความจริงทุกอย่างจะกระจ่างในเร็ววัน แม้จะกังวลอยู่บ้างว่าคนบงการทั้งหมดอาจเป็นสามีของเธอเอง ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริง อิทธิก็ควรจะได้รับโทษที่เขาก่อเอาไว้ ส่วนตัวเธอคงใช้โอกาสนี้เลิกรากับเขาเสีย เพราะเธอเองก็อยากมีชีวิตใหม่ที่ไม่ใช่ชีวิตที่ถูกขีดโดยมารดา แต่เป็นชีวิตที่เธอเลือกด้วยหัวใจของตัวเอง พัชรินเดินทางมายังคอนโดของพิมนาราทันทีที่เลิกงาน เธอตั้งใจมาหาน้องสาวต่างมารดา แต่ก็ต้องผิดหวังเมื่อบรรยากาศที่คอนโดดูเงียบผิดปกติ ไม่เพียงแค่ห้องของพิมนาราเท่านั้น แต่ห้องของการพิชชาเองก็ดูราวกับว่าไม่มีใครอยู่ เธอจึงตัดสินใจลงไปถามเจ้าหน้าที่ และได้ทราบว่าทั้งคู่ย้ายออกจากคอนโดไปแล้วเมื่อช่วงกลางวัน พัชรินรู้สึกตกใจอยู่ไม่น้อยที่เห็นว่าทั้งพิมนาราและการพิชชาย้ายออกไปจากที่นี่ เธอเดาไม่ออกเลยว่าทั้งคู่จะไปอยู่ที่ไหน ครั้นพอลองโทรถามดูแต่ก็ไม่สามารถติดต่อทั้งคู่ได้ สุดท้ายพัชรินจึงตัดสินใจไปหาใครบางคนที่น่าจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเธอในตอนนี้ นักศึกษาพากันเดินออกมาจากมหาวิทยาลัยเมื่อตอนนี้เป็นเวลาเย็นมากแล้ว พัชรินที่มายืนด้อมๆมองๆอยู่นานก็ได้แต่ภาวนาในใจว่าขอให้เธอได้เจอกับการติมา เพราะเธอคิดว่าเด็กสาวจะต้องทราบแน่นอนว่าการพิชชาอยู่ที่ไหน และเธอก็คงจะถามข่าวของพิมนาราจากการพิชชาได้ไม่ยาก แต่แล้วโชคก็เข้าข้างพัชรินเมื่อการติมากำลังเดินมากับกลุ่มเพื่อนของหล่อน น้องกิฟคะ พัชรินรีบเข้าไปหาเด็กสาวทันทีเพื่อถามข้อมูลตามที่ตั้งใจไว้ และอีกอย่างหนึ่งคือเธออยากเห็นหน้าเด็กสาวที่เธอคิดถึงมาตลอดหลายวัน สวัสดีค่ะพี่ริน เด็กสาวตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าเป็นพัชรินที่เข้ามาทัก จึงหันไปบอกลาเพื่อนๆและตรงมาหาคนอาวุโสกว่า เธอยกมือไหว้พัชรินเหมือนทุกทีจนคนพี่ยิ้มแก้มปริด้วยความเอ็นดู จะกลับบ้านล่ะคะให้พี่ไปส่งนะ ค่ะแต่กิฟไม่ได้อยู่ที่คอนโดแล้วนะคะกิฟย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ เด็กสาวตอบพร้อมรอยยิ้มบางๆแล้วการกับพิมพ์ไปอยู่ที่นั่นด้วยหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะพี่การกับพี่พิมพ์เพิ่งย้ายไปวันนี้เอง ยังไงถ้าพี่รินไม่มีธุระอะไรกิฟขอตัวก่อนนะคะเพราะต้องเดินทางอีกไกล การติมาไม่รู้ว่าครอบครัวของพิมนาราและพัชรินเกิดปัญหาอะไรกัน เมื่ออีกฝ่ายถามมาเธอก็แค่ตอบไปตามประสา ส่วนคนที่รู้อยู่แก่ใจนั้นก็อดที่จะเป็นห่วงพิมนาราไม่ได้ น้องกิฟให้พี่ไปส่งที่บ้านนะคะพี่อยากเจอพิมพ์ด้วย แต่มันไกลนะคะ ไม่เป็นไรค่ะพี่กลับดึกได้ เมื่อคนพี่ยืนยันเช่นนั้นการติมาก็ไม่ได้ขัดอะไร เธอยอมให้พัชรินขับรถมาส่งและนั่งเงียบมาตลอดทาง เมื่อได้อยู่กันตามลำพังเช่นนี้การติมาก็คิดมากเรื่องของพัชรินขึ้นมาอีกเพราะเธอยังไม่สามารถหักห้ามใจให้เลิกรู้สึกดีๆกับหล่อนได้ ต่อให้รู้ว่าหล่อนแต่งงานเพราะความจำเป็นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพัชรินจะหันมามองกัน ทางที่ดีคือเธอควรทำใจและคิดกับหล่อนเพียงแค่พี่น้องเท่านั้น แบบนี้น้องกิฟก็ต้องเดินทางไปกลับระหว่างที่บ้านกับมหาลัยทุกวันเลยสิคะ พัชรินชวนคุยเพื่อทำลายความเงียบที่ปกคลุมจนดูอึดอัด ซึ่งการติมาก็ตอบตามมารยาทเท่านั้น หล่อนเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างรถราวกับว่าไม่อยากคุยด้วย พัชรินจึงรู้สึกน้อยใจขึ้นมา แต่เธอก็ไม่สามารถเรียกร้องอะไรจากเด็กสาวได้ นอกจากภาวนาให้เรื่องราวทั้งหมดจบลงโดยเร็วที่สุด เธอจะได้รีบจัดการกับเรื่องของเธอและสามีให้เรียบร้อย เพื่อที่หลังจากนั้นเธอจะได้ทำตามหัวใจตัวเองเสียที ใช่ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ก่อนหน้านี้กิฟก็ไปกลับทุกวันอยู่แล้ว แล้วกลับไปอยู่บ้านกิฟไม่กลัว เอ่อ พ่อเลี้ยงนั่นหรอคะ พอดีมีเรื่องนิดหน่อย เขาก็เลยเลิกลากับคุณแม่ไปแล้วล่ะค่ะ การติมารู้ดีว่าพัชรินหมายถึงอะไร เลยตอบไปตามตรง และอดดีใจไม่ได้ที่หล่อนยังเป็นห่วงกันบ้าง ยังไงกิฟก็ต้องระวังด้วยนะคะ เดินทางคนเดียวไกลๆแบบนี้พี่เป็นห่วง ไว้วันไหนถ้าพี่เลิกงานเร็ว พี่จะไปส่งน้องกิฟเองนะ เอ่อ ขอบคุณนะคะ เด็กสาวใบหน้าขึ้นสีเล็กน้อย เมื่อได้ยินคำว่าเป็นห่วงจากคนพี่ ทั้งที่ตั้งใจว่าจะปฏิเสธแท้ๆ แต่สุดท้ายเธอก็หลงไปกับความใจดีของพัชรินอีกจนได้ น่าโกรธตัวเองจริงๆ เวลาผ่านไปสักพัก ทั้งคู่ก็เดินทางมาถึง พัชรินมองบ้านสองชั้นขนาดกระทัดรัดที่ถูกตกแต่งอย่างเรียบง่าย ต้นไม้เขียวขจีที่ถูกปลูกอยู่รอบตัวบ้าน ทำให้ดูร่มรื่นน่าอยู่ เสียดายที่ตอนนี้เป็นเวลาค่ำแล้ว เธอจึงไม่สามารถมองรอบๆบ้านได้อย่างชัดเจน แต่เพียงเท่านี้ เธอก็สัมผัสได้ถึงความน่าอยู่ สวัสดีค่ะคุณแม่ พัชรินเอ่ยทักทายกาญจนา เมื่อการติมาแนะนำให้รู้จัก ก่อนจะหันไปยิ้มให้การพิชชาและพิมนาราที่นั่งคุยกันอยู่ก่อนแล้ว สวัสดีลูก ลำบากแย่เลยที่ต้องขับรถไกลๆแบบนี้ ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณแม่ พอดีรินตั้งใจว่าจะมาหาพิมพ์กับการด้วยค่ะ ถ้างั้นก็มากินข้าวกินปลากันก่อน ไว้เดี๋ยวค่อยคุยกัน มื้ออาหารเริ่มขึ้นอย่างเรียบง่าย ท่ามกลางเสียงพูดคุยเป็นระยะระยะ การติมาที่ออดอ้อนมารดาตามประสาลูกสาวคนเล็ก เรียกรอยยิ้มจากพี่ๆได้มากโข โดยเฉพาะพัชรินที่ดูเหมือนว่าจะเอ็นดูเด็กสาวมากเป็นพิเศษ การพิชชาเองที่กลัวน้อยหน้า ก็คอยตักอาหารให้กาญจนาจนพูนจาน และไม่ลืมตักอาหารให้คนรักอย่างพิมนารา ที่เอาแต่ยิ้มแก้มปริด้วย แม่ขอตัวไปพักก่อนดีกว่า อิ่มแล้วหนังตาก็เริ่มหย่อน นั่งคุยกันตามสบายเลยนะ กาญจนาเอ่ย เมื่อมื้ออาหารผ่านพ้น เธอแยกตัวไปพักผ่อนที่ห้องนอนของตัวเอง ทิ้งให้สี่สาวได้พูดคุยกันตามสบาย พี่รินมาทำอะไรที่นี่เหรอคะ คงไม่ใช่แค่มาส่งน้องกิฟใช่ไหม พิมนาราถาม เมื่อเห็นว่ากาญจนาเดินจากไปแล้ว พี่ก็เป็นห่วงเรานั่นแหละ เล่นหนีหายมาแบบนี้ แล้วนี่คิดจะย้ายมาอยู่ที่นี่ถาวรเลยเหรอ ใช่ค่ะ พิมพ์กับการเราตกลงกันแล้วว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันที่นี่ หมายความว่า พิมพ์กับการเรารักกันค่ะ แล้วเราก็จะอยู่ด้วยกันที่นี่ พิมพ์คงไม่กลับไปอยู่ที่นู่นแล้ว พี่รินไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พิมนาราพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เพื่อยืนยันว่าเธอจะไม่มีทางเปลี่ยนใจอีก และเพื่อให้พี่สาวต่างมารดาสบายใจ แต่นั่นกลับทำให้คนฟังอย่างกานต์พิชชารู้สึกเขินขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ พี่ยินดีด้วยจริงๆนะ เรื่องความรักของพิมพ์กับการ ส่วนเรื่องคุณพ่อ เรื่องคุณพ่อก็ปล่อยให้เป็นแบบนี้ละค่ะ จริงๆพิมพ์เองก็เป็นแค่ลูกที่เกิดจากความไม่ตั้งใจ แค่คุณพ่อดูแลพิมพ์ที่ผ่านมาก็เพียงพอแล้วค่ะ ต่อให้สุดท้ายคนร้ายจะไม่ใช่พิมพ์ พิมพ์ก็ไม่กลับหรอ มันไม่ใช่ละครที่ตอนจบจะ happy ending สักหน่อยค่ะ แต่นี่มันคือชีวิตจริง พิมพ์ไม่เคยผูกพันอะไรกับคุณพ่อ พิมพ์แค่รับรู้ว่าผู้ชายคนนี้คือคนที่ให้กำเนิดพิมพ์ พิมพ์นับถือคุณพ่อมาก แต่พิมพ์คิดว่าพิมพ์ไม่ควรอยู่ตรงนั้น พิมพ์ไม่อยากฝืนใจ พิมพ์อยากใช้ชีวิตในแบบที่พิมพ์เป็น พัชรินตั้งใจฟังในสิ่งที่พิมพ์นาราอธิบาย แม้ใจจริงเธออยากให้น้องสาวกลับไปอยู่ที่บ้าน แต่เธอก็อยากให้พิมพ์นารามีความสุขและสบายใจมากกว่า ดังนั้นเมื่อพิมพ์นาราตัดสินใจแบบนี้ เธอก็พร้อมจะเข้าใจ น่าอิจฉาพิมพ์นะ ที่กล้าเดินออกมาใช้ชีวิตของตัวเอง พี่ก็อยากเป็นแบบพิมพ์นะ แต่พี่ไม่กล้าพอ ทุกวันเนี้ย พี่ได้แต่เดินตามทางที่คุณพ่อคุณแม่ขีดเอาไว้ ต้องเป็นผู้บริหารทั้งที่ไม่อยากจะเป็น ต้องแต่งงานทั้งที่ไม่อยากแต่ง พิมพ์น่ะโชคดีนะ ที่ได้รักคุณการ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน พี่ขออวยพรให้เราสองคนมีความสุขมากๆนะ ขอบคุณนะคะพี่รินที่เข้าใจพิมพ์ พัชรินพยักหน้ารับ เธอส่งยิ้มให้พิมนาราอย่างจริงใจ แม้เธอจะไม่ใช่พี่น้องที่คลานตามกันมา แต่สายเลือดที่วนอยู่ทั่วทุกอนูของร่างกายของเธอทั้งสองคน ก็มาจากสายเลือดเดียวกัน ดังนั้นหลังจากนี้ เธอจะทำหน้าที่พี่สาวที่รักและเป็นห่วงน้องสาวคนนี้เสมอ การพิชาและการติมาที่ได้ฟังสองพี่น้องคุยกันก็พลอยซาบซึ้งใจไปด้วย หลังจากนี้พวกเธอก็ได้แต่หวังว่าทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายและเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ดึกแล้วพี่คงต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะ ไว้พี่จะมาเยี่ยมบ่อยๆ การดูแลน้องสาวพี่ด้วยนะคะ ได้ค่ะพี่ริน การจะดูแลพิมพ์อย่างดีที่สุดเลยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ การพิชารับปาก ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะพี่ริน พิมพ์น่ะโตแล้วนะคะ พิมพ์ต้องเป็นคนดูแลการสิ พี่อย่ามาฝากแบบนี้ พิมนาราแกล้งเอ่ยเย้าพี่สาวจนทุกคนหัวเราะตามไปด้วย โอเคโอเค เอาเป็นว่าดูแลกันดีๆนะ พี่ขอตัวกลับบ้านก่อน พัชรินเอ่ยปนหัวเราะ ความโล่งอกและความสบายใจที่ได้เห็นน้องสาวมีความสุข ทำให้เธอพอจะยิ้มได้ คนที่เอาแต่เงียบมาตลอด จึงแอบมองรอยยิ้มนั้น โดยที่ไม่ให้พัชรินรู้ตัว ทั้งหมดเอ่ยลากันอีกเล็กน้อย ก่อนจะแยกย้าย การติมาที่เห็นว่าพัชรินขับรถมาส่งเธอถึงที่นี่ จึงอาสาเดินไปส่งหล่อนที่หน้าบ้านเพื่อเป็นการขอบคุณ ขับรถดีๆนะคะพี่ดิน เด็กสาวเอ่ยเมื่อเดินมาถึงหน้าบ้าน รอยยิ้มสวยถูกส่งให้คนพี่ด้วยความซึ้งใจ ที่อีกคนอุตส่าห์มาส่งจนตัวเองต้องกลับบ้านดึกดื่น แต่การติมาหารู้ไม่ว่า รอยยิ้มนั้นของเธอกำลังทำให้หัวใจของคนพี่เต้นแรง พัชรินยกมือขึ้นเกาท้ายทอยตัวเองแก้เก้อ เมื่อรู้สึกเขินรอยยิ้มนั้นจนทำอะไรไม่ถูก ดวงตากลมโตเป็นประกายของเด็กสาว ในยามที่เจ้าตัวกำลังยิ้มนั้น ทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายจากทุกเรื่องที่เจอ และหัวใจก็พองโตอย่างน่าประหลาด ขอบคุณนะคะน้องกิฟ ค่ะ ถ้างั้นคืนนี้พี่รินก็ฝันดีนะคะ เด็กสาวเอ่ยเสียงแผ่ว เพราะเธอก็เขินอายเช่นกันที่ต้องพูดอะไรแบบนี้ เอ่อ พี่ขอเบอร์น้องกิฟได้ไหมคะ จะได้เอาไว้โทรบอกตอนที่พี่กลับถึงบ้านแล้ว